สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก๊อฟรถบ้านนะครับ มีรถมาแนะนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU DRAGON EYE นะครับ เครื่อง 2.5 ปี 97 แคปนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ มาดูสีกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สีประมาณ 9 80%ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่สีสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ยางปี 2020 นะครับ แต่ดอกลึกๆเลยนะครับ ดอกหนาๆเลยนะครับ ภาษีตัวนี้หมด 4 มิยอ 68 นะครับ ปีหน้านะครับ นี่สภาพสีนะครับ สีก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แววๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ดอกยาง 4 เส้นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ของ Maxxis นะครับ นี่นะครับของ Maxxis นะครับ เป็นยางปี 20 นะครับ แต่ดอกใช้ได้นะครับ ใช้ได้อีกนานนะครับ ดอกลึกๆเลยนะครับ ได้หลังคาคาริบอยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ หลังคาคาริบอยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ แป๊บนึงครับ ตรงนี้มีกุญแจล็อกพร้อมเลยนะครับ กุญแจล็อกได้ปกตินะครับ นี่นะครับ นั่งได้สบายเลยนะครับ นี่มีเบาะญี่ปุ่นด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับวนมาดูทางนี้เลยครับ นี่ครับ สีภายนอกฝั่งนี้ก็เรียบร้อยเลยนะครับ สีประมาณ 80-85% เลยนะครับ ดอกยางเหมือนกันเลยนะครับ นี่ดอกยางเหมือนกันเลยนะครับ นี่สภาพสีสวยๆเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผมจะมาดูภายในนะครับ นี่ภายในนะครับ มีผ้าเบาะหุ้มมานะครับ นี่นะครับ เบาะหลังแคปนะครับ ตัวนี้รถมือเดียวเจ้าเดียวเลยนะครับ ตัวนี้วิ่งมา203,000นะครับ นี่นะครับ แผงประตู ตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ดอกยางเหมือนกันสีเส้นเลยนะครับ ของ Maxxis สวยๆเลยนะครับ รถคาเดิมๆเลยนะครับ นี่คาเดิมๆเลยนะครับ ออกจากห้างมานะครับ นี่นะครับ มาดูเพจได้เลยนะครับ เพจเดิมๆเลยนะครับ สวยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องให้ดูนะครับ นี่แค่เครื่องสตาร์ทติด ซึ่งเลยนะครับ แต่ก็เข้ามาดูไอนะครับไอไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับไอไม่มีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับรถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ บางบัวทองตัวนี้ผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับตัวนี้เอาไปเลยนะครับราคา 109,000 บาทนะครับสนใจติดต่อเบอร์ 0873210872 นะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับผม ขอฝากกดติดตามในช่อง YouTube นะครับผมก๊อฟรถบ้านนะครับแล้วก็เพจก๊อฟรถบ้านนะครับแล้วก็เฟซสุริยามาชัยนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ